นี่ตรงนั้นเป็นวัดเจริญผลนะครับพี่น้องวัดเจริญผล จะอยู่บ้านเหล่าต่างคำนะครับ มามาวันนี้แอดมินมาหลอกไก่แน่นะครับพี่น้อง จ้าสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเหล่าต่างคำนะครับมาเดินมายางเล่นตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับวันนี้มาธุระแถวนี้ก็เลยมาแวะเดินตลาดนะครับ นี่บ้านเหล่าต่างคำ ว้ายน่ารักน่าชังจังเลย <laughs> น่าชังจังเลย สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหล bye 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 หน้าไม่คุ้นใครนะ ใครนะ <laughs> bye bye ครับ bye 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 นี่มองตามอยู่ <laughs> มองตามอยู่ <laughs> อ๋อนี่นะครับ bye bye <laughs> จ้า แม่ นี่เราก็จะผ่านจุดคัดกรองนะครับ นี่เหรอ <laughs> แล้วผมปกตินะครับผ่านผ่านผ่าน จ้า แป้งข้าวปุ้น จ้า โอ้ยมากเพลงนี่ มาเมืองมาเมืองคุณแม่มาขายคือเก่า คุณแม่สวัสดีจ้า สบายดีปะคะแม่เป็นจังไหน
คือเก่าหั่นแล้ว
โอ้ยบ่ค่อยได้ออกมารอ จ้าจ้าสบายดีอยู่ครับ มามาเมืองหาอยู่เพิ่นเอา นึกว่าแม่บ่มาแพงอันนี้บัง
โอ้ค่อยมาสองอาทิตย์นี่ล่ะ
<laughs> จ้าบ่ครับอ๋อจ้าจ้า อยู่ยังว่าอยู่เอาตลาดเพิ่นเปิดปะน้อจ้ะนะเออ มากับหมู่ครับจ้า มาบุญบ้าน บ้านเรา จ้าก็เลยออกมานี่บัดนี้นั่งเล่นอยู่ก็เลยเอาเอามายังพาเพิ่นมาพาหมู่มาเลาะตลาดสันดอกนี่ จ้าจ้าเดี๋ยวย่างเมืองของก่อนครับแม่จ้าเดี๋ยวมาอุดหนุน จ้า นี่นะครับของหลายคนหลายตลาดใหญ่นะครับนี่ตลาดบ้านนี้ โอ้ทางนี้มีปลา อ่า โอ้ห้าบาท <laughs> อ่าอันนี้ปลาเผา <laughs> จ้า คนหลายของหลายนะครับนี่อ่า จ้าโอ้อันนี้ ปลาท่องโกใหม่ๆ <laughs>
เอาหมากไหมผลไม้
อืมผลไม้เยอะมากเลยนะครับอืม มีทุกอย่าง
ค่ะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะโลละสี่สิบบาทจ้ะ
จ้าโอ้ถูกมากเลยโลละสี่สิบบุฟเฟ่นะบุฟเฟ่
แม่นจ้ะ องุ่นเจ็ดสิบบาทตั้งหากเออเสีย อันนี้ได้หมากเลยดิ แค่ไหนอยู่จ้ะ โลเท่าไหร่ สี่สิบบาทจ้า จ้าใส่ได้จ้ะ
<laughs> จ้า
อันนี้ก็ได้ รับไป
แต่นี่มันนี้เข้ามาเร็วเนี่ยกับคนหลายนะครับคนหลายอาหารทะเลก็ไม่แพงนะครับนี่ อาหารทะเล สดๆเลย อันนี้ก็เป็นมุมแฟชั่นนะครับด้านหลังนี่ เป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า <laughs> เป็นชุดที่นอนนะครับเป็นชุดที่นอนชุดผ้าห่มชุดหมอน อืม เนี่ยเรากลับ เดี๋ยวเดินกลับไปทางโน้นนะครับ ปลาทูตัวใหญ่มากเลย <laughs> ของหลายคนหลายนะครับเพิ่น บางบ้านเพิ่นห่อข้าวนำนะครับเพิ่นมาซื้อของไปเฮ็ดห่อข้าว อืมครับ ครับ โอ้เห็ดสดๆเลย จ้า
เอากี่ไม้ครับไม้ละห้า โอ้ยบะโดนกับห้าง
อืมปลาตัวใหญ่มากเลย <laughs> จ้า
สวยปลาไซส์ใหญ่ค่ะ
จ้า
เอาหาแนวใส่ห่อ
อืม